ตลกยุค 90 ตึงโป๊ะ
เสียดายอ่ะไม่ได้เตรียมพ็อปตีหัวมา
โอ้อย่าเลยเจ็บทีนี้ก็เจ็บแล้ว
ไปทำเป็นการเอาคืนหัวหน้าตัวเองได้นะครับ
ถ้ามีนามสกุลนี้ต่อท้ายเนี่ย
ครับ
การันตีเลยว่าดัง
ตระกูลเชิญยิ้มมันจะมาใครอ่ะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
ทอนเชิญยิ้มไก่เชิญยิ้มไหม
ถ้าเรามีสองนามสกุลที่เราคงไม่ได้มานั่งตรงนี้แล้วครับผม
นะโอ้
แล้วถ้าพูดถึงเชิญยิ้มก็ต้องพูดถึงคนนี้ในยุคเราดังมากมีการพูดกันในวงการนะว่าเขาเรียกเป็นตลกอัจฉริยะ
ครับ
แขกมาคาเฟ่ส่วนมากหน้าใหญ่
ยังไงพี่
มาลัยในของเป็นหมื่นเลยนักร้องกลับบ้านเสียงในครัวดังก้องแกงก้องแกงทำอะไรทอดไข่แดกสิ
คุณยาวลูกหยี
กลับ
ครับท่านผู้ชมครับ
จะชวนกลับอย่างเดียวอ่ะ
ติดตามได้ในรายการวัยรุ่น 90 เฉพาะสัปดาห์นี้ พบกันวันอาทิตย์เวลา 7:40 น.ห้ามพลาดนะครับ